การชุมนุมกดดันรัฐบาลที่ถนนราชดำเนินนะครับตอนนี้บรรยากาศล่าสุดนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับกำลังขึ้นมาบนเวทีซึ่งการขึ้นในเวทีของนายสุเทพก็จะเป็นการประกาศจุดยืนซึ่งเราจะรายงานกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีแนวทางในการเคลื่อนไหวอย่างไรเบื้องต้นเราจะไปดูภาพมุมสูงก่อนนะครับว่าพื้นที่โดยรอบการชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสภาพหัวแถวท้ายแถวตอนนี้เป็นอย่างไรติดตามจากคุณแสงดาวนินจินดาครับ
ค่ะบรรยากาศบริเวณหน้าเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมออกมาต่อต้านระบอบทักษิณนั้นในขณะนี้นะคะประชาชนค่ะก็เดินทางทยอยกันมาเต็มพื้นที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสภาพบรรยากาศของภาพมุมสูงกันนะคะว่าขณะนี้ประชาชนนั้นเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องหรือไม่ค่ะ เราบินสำรวจภาพบรรยากาศมุมสูงนะคะเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณเวทีราชดำเนินค่ะโดยเราจะเห็นนะคะว่าตลอดเส้นทางของถนนราชดำเนินเริ่มต้นตั้งแต่แยกผ่านฟ้าค่ะถนนราชดำเนินกลางถนนราชดำเนินนอกนะคะเราจะเห็นว่าตลอดเส้นทางของถนนราชดำเนินนั้นมีจำนวนประชาชนนะคะที่เดินทางมาร่วมชุมนุมกันเต็มพื้นที่แล้วนะคะส่วนบริเวณสนามหลวงถึงเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าก็เช่นเดียวกันค่ะที่มีจำนวนประชาชนต่างทยอยเดินทางมาร่วมชุมนุมกันเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะขณะที่ฝั่งถนนดินสอนะคะไปจวบจนถึงถนนเสาชิงช้าประชาชนต่างเดินทางมาอย่างต่อเนื่องทำให้บริเวณนั้นนะคะมีสภาพการจราจรค่อนข้างติดขัดค่ะส่วนบริเวณถนนตะนาวนะคะจนถึงเชิงสะพานวันชาติค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่าบรรยากาศนั้นมีจำนวนประชาชนที่ยังเดินทางกันมาชุมนุมบริเวณนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ทั้งสองฝั่งถนนนั้นมีจำนวนประชาชนเต็มพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะส่วนบริเวณแยกคอกวัวนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะที่มีจำนวนประชาชนนั้นเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องซึ่งทุกคนนั้นนะคะก็ร่วมกันมาเพื่อที่จะต้องการมาชุมนุมกันบริเวณหน้าเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะเพื่อที่จะเป็นการคัดค้านระบอบทักษิณค่ะสำหรับการจราจรบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนินกลางและก็ราชดำเนินนอกนะคะกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้มีการปิดช่องการจราจรทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกนะคะส่งผลให้การจราจรบริเวณถนนนั้นโดยรอบนั้นค่อนข้างที่จะติดขัดค่ะ และนั่นนะคะก็คือภาพบริเวณบรรยากาศมุมสูงบริเวณเวทีราชดำเนินนะคะซึ่งเราจะเห็นค่ะว่าประชาชนต่างเดินทางทยอยมากันอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็คาดว่าภายในเย็นวันนี้ค่ะประชาชนจะเดินทางมาบริเวณเวทีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันอย่างเต็มพื้นที่ค่ะ
ขอบคุณคุณแสงดาวสำหรับภาพมุมสูงสถานที่โดยรอบการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับส่วนตอนนี้เราจะไปประเมินสถานการณ์การชุมนุมตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้ชุมนุมเริ่มที่จะทยอยเข้าสู่เวทีการชุมนุมที่ราชดำเนินนะครับโดยช่วงเช้าก็มีการนิมนต์พระมาร่วมทำบุญนะฮะแล้วก็ให้พรต่อผู้ชุมนุมที่บริเวณถนนราชดำเนินแห่งนี้ซึ่งเป็นการตั้งเวทีกดดันรัฐบาลเป็น center กลางนะครับโดยทั้งเวทีนั้นก็มีทั้งนายสุเทพเทือกสุบรรณกลุ่มกองทัพธรรมกลุ่มคปท.ทั้ง3เวทีได้ประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะรวมกลุ่มกันในการกดดันรัฐบาลนะครับโฆษกของการชุมนุม ที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายต่อต้านระบอบทักษิณนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับได้เรียกร้องขอให้ทุกฝ่ายนั้นเปิดทางให้ผู้ชุมนุมจากต่างจังหวัดต่างทยอยเข้ามาที่จะร่วมชุมนุมกับที่ราชดำเนินโดยอย่าสกัดกั้นส่วนอีกเวทีหนึ่งที่บริเวณกลุ่มคปท.นะครับที่นางเลิ้งก็ได้มีการซ้อมขบวนรับเสด็จหลังจากที่มีการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้งแล้วว่าระหว่างที่ขบวนเสด็จผ่านมานั้นทางกลุ่มคปท.ก็จะมีการเปิดเส้นทางให้สำหรับการจราจรนะครับและหลังจากที่ขบวนเสด็จผ่านแล้วก็จะมีการปิดถนนไว้เช่นเดิม ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทางผู้ชุมนุมก็ได้เริ่มมีการทยอยเข้ามายังเวทีราชดำเนินอย่างต่อเนื่องตรงจุดนี้เป็นตรงบริเวณแยกหลานหลวงนะครับจากบริเวณ อุรุพงษ์นะฮะที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณเวทีราชดำเนินถนนราชดำเนินนะฮะผู้ชุมนุมเองก็ได้เคลื่อนขบวนมาจากทางจุดต่างๆเพื่อที่จะหลั่งไหลเข้ามายังที่เวทีการชุมนุม ที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้โดยช่วงเย็นก็จะมีการประกาศจุดยืนอีกครั้งของแกนนำและเพื่อที่จะรอสำหรับการเคลื่อนขบวนที่ชัดเจนอีกครั้งในค่ำคืนนี้นะครับส่วนภาพในใกล้เคียงกันที่บริเวณภูเขาทองนะครับก็จะเห็นว่าทางจุดนี้มีการปิดถนนการจราจรเป็นที่เรียบร้อยบริเวณแยกผ่านฟ้าและจุดที่ใกล้เคียงกันเนื่องจากว่ามีผู้ชุมนุมนั้นชุมนุมกันอยู่เต็มบริเวณซึ่งส่วนใหญ่แล้วมาทั้งจากในกรุงเทพและจากต่างจังหวัดซึ่งกลุ่มที่มาจากต่างจังหวัดรวมถึงคนกรุงเทพเองก็จะมีการเตรียมการที่จะปักหลักพักค้างในคืนนี้เพื่อที่เตรียมจะเคลื่อนขบวนอย่างชัดเจนในวันพรุ่งนี้ตามแนวทางอารยะขัดขืน 12 เส้นทางตามที่แกนนำได้ประกาศไว้ครับ และตอนนี้นะครับนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำของการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลครั้งนี้เตรียมที่จะขึ้นเวทีนะครับเพื่อที่จะประกาศแนวทางในการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนของผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ